เขาให้ผมเลือกว่าเอามหาดไทยหรือเอาตำรวจ ผมก็เลือกมหาดไทยสุดท้ายเขาให้ตำรวจมาดูแลผม แล้วตำรวจก็เป็นลูกน้องของผู้กำกับที่ที่โรงพักที่เอาผมไปรีด สรุปตำรวจจับผมเข้าห้องขังอีกรอบนึงส่วนในพื้นที่แต่ผมว่าโดน
เอาแล้วเราทำไมไม่ปฏิเสธ
ผมโดนรีดเขาไม่อ๋อเป็นเด็กไงเขาจัดมาให้แล้วอ่ะ
ที่มายื่นเนี่ยมันเป็นเรื่องของนี่ป่ะเรียนเรียนท่านรัฐมนตรี
เรียนท่านรัฐมนตรีครับ
เรียนท่านรัฐมนตรี
ครับ
<laughs>
เอ่อ มาร้องขอ ความเป็นธรรมและร้องขอพิจารณา คดี คดีใหม่ครับคดีที่ผมนี่ โดนจำคุกไปแล้ว แปดเดือนเมื่อห้าปีที่แล้วครับ เป็นคดีเช็ค เช็คเด้งครับ จากการ จากการพิจารณาคดีครับ คือในคดีนี้เนี่ย คือทางผมกับคู่กรณีเนี่ย ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนเลยในชีวิตนี้และจนถึงปัจจุบันก็ยังไม่รู้จักกันและไม่เคยเห็นหน้ากันมาก่อนด้วยครับ คู่กรณีที่ว่าเนี่ยเขาเป็น เอ่อ มีมีหลายคนนะครับเอาคนที่หนึ่ง คือเขาเป็น ภรรยาของเจ้าของร้านวัสดุก่อสร้าง ชื่อดัง ที่สุด ใน จังหวัดปราจีนบุรีครับ แล้วก็ ท่านที่สอง เป็น เจ้าของบริษัท จานดาวเทียมที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยครับ คือ คนที่สองเนี่ยเขาใช้บัตรประชาชนผม ที่หมดอายุแล้วหกเดือนไป โอนที่ดินจากผมไปเป็นชื่อเขา ซึ่ง ผมเนี่ย ไม่เข้าใจว่าเขาใช้บัตรประชาชนหมดอายุหกเดือน ไปโอนที่ดินของผม ไปได้ยังไง และใช้ใบมอบอำนาจปลอมโอนที่ดินของผมไปได้ยังไงครับซึ่งปัจจุบันเนี้ย ที่โฉนดที่ดินแปลงนี้ถูกโอนไปเป็นชื่อของ เจ้าของบริษัทจานดาวเทียมที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยไปแล้วครับ และคดีนี้ผมได้ไปแจ้งความร้องทุกข์ไว้ที่สภ.อำเภอกบินทร์บุรี ซึ่งผมแจ้งความไว้ตั้งแต่ ปี สองห้าห้าหก ซึ่งปัจจุบันนี้ในคดีอาญานะครับ ได้หมดอายุความไปแล้ว ซึ่งผมฝากเรียนถาม ท่านผู้มีอำนาจในประเทศนี้ด้วยนะครับ และทางกรมตำรวจด้วยนะครับว่า คดีความที่ผมไปแจ้งเนี่ยเออ มันอยู่ลงในโรงพักมาได้ยังไงนะครับ เก้าปี สิบเอ็ดเดือนเนี่ย โดยคดีนี้ เป็นคดี ที่ผมได้ไปร้องเรียน ทางสำนักนายกรัฐมนตรี ทางกระทรวงมหาดไทย ทางผบ.ตร.ซึ่งผมไปเรียนไปร้องเรียนมาหมด แล้วนะครับ
แต่มันไม่มีความคืบหน้าใช่ไหมคะ
ไม่มีความคืบหน้าจนคดีนี้หมดอายุความไปแล้วครับซึ่งตอนนี้เหลือแต่
จนอายุ
คดีที่อยู่ในชั้นศาลในคดีแพ่ง อย่างเดียวครับนี่เพิ่งจะขึ้นศาลไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วครับ ซึ่งผมขอเรียนถาม ท่านผู้มีอำนาจ ในกรมที่ดินนะครับว่าการที่ เราใช้บัตรประชาชนหมดอายุหกเดือนเนี่ย สามารถโอนที่ดินได้หรือไม่ครับ อ่าแต่ทาง เจ้าหน้าที่ที่ดินเนี่ย ให้คำตอบผมมานะครับว่าบัตรประชาชนหมดอายุหกเดือนเนี่ยโอนที่ดินได้ ขึ้นอยู่ที่ดุลยพินิจของเจ้าหน้าที่ที่ดิน ซึ่ง คนที่ให้คำตอบนี้มาก็คือคนที่โอนที่ดินของผมไปนี่แหละครับ อ่าผมฝากเรียนถาม ผู้ที่มีความรู้เกี่ยวกับ ที่ดินนะครับว่าบัตรประชาชนหมดอายุหกเดือนแล้วเนี่ยสามารถโอนที่ดินได้จริงหรือไม่ครับ แต่ผมมีฎีกานะครับว่าบัตรประชาชนหมดอายุหกเดือนเนี่ยเท่ากับไม่มีบัตรประชาชนซึ่งถ้าไม่มีบัตรประชาชนมันก็คือโอนที่ดินไม่ได้อยู่แล้วครับ
แล้วพอจะทราบไหมคะว่าเขาได้บัตรประชาชนของตัวเสี่ยหมูไปได้ยังไง
ก็ เขาไป เอาเอกสารนี้จากธนาคาร แห่งหนึ่งในอำเภอกบินทร์บุรีครับ
เขาไปขอเอกสารจากธนาคารเหรอเอกสาร
เขาเป็นอดีตผู้จัดการธนาคารสาขาแห่งนี้ครับเขาก็เลยใช้เอกสารจาก ธนาคารไปทำธุรกรรมที่สำนักงานที่ดินได้ครับ
แต่ก็ไม่ได้มีการมาแจ้งเราก่อนว่าจะว่าทำแบบ
ไม่เคยไม่เคยไม่เคยครับผม
แล้วเรามารู้ตัวอีกทีว่าเป็นเป็นหนี้เหรอคะ
มารู้ตัวอีกทีตอนที่มาดูที่ ที่ที่เป็นที่ของเรามาก่อนนะครับอยู่ๆเอ๊ะ มีใครมาก่อสร้างอยู่ในที่ของเราไม่ทราบ
เยี่ยมตอนตอนโอนนี่คือเราเราเราติดคุกอยู่เหรอครับตอน
ไม่ไม่ตอนโอนนี้เราก็ปกติครับ คือเราไม่รู้เรื่องเลยเราก็ใช้ชีวิตปกติอะครับ แต่ผมอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นแต่ที่ดินผมว่าอยู่ที่ที่โอนไปนี่อยู่ที่จังหวัดปราจีนบุรีครับ
พูดง่ายๆว่าพอเรากลับไปอีกทีนึงเราไปเห็นการปลูกสร้างในที่ดินของตัวเอง
ครับ
โดยที่ไม่ได้เกิดจากการกระทำของเราก็เลยไปสืบดูว่าใครเอาไปกระทำแบบนี้ใช่ไหมคะ
ครับ อ่าผมเข้าไปถามเขาเลย
เข้าไปถามที่
ว่า ที่ใช้งานก่อสร้างที่ตรงที่ของผมเนี่ย
อ่า ว่าใครเป็นเจ้าว่าใคร
ว่าใครเป็นคนมาก่อสร้างในที่ของผมได้ยังไง ซึ่งทางคนงานก่อสร้างบอกว่าตอนนี้ที่ดินเนี่ยเอ่อเจ้าของบริษัทจานดาวเทียมยักษ์ใหญ่ของประเทศไทยเนี่ยได้ซื้อที่ดินแปลงนี้มาแล้วจากเจ้าของที่คนเดิม เออซึ่งเจ้าของที่คนเดิมก็คือผมเนี่ยแหละ ผมก็เลยถามว่าซื้อกับผมไปได้ยังไงในเมื่อผมไม่รู้เรื่องเลยอ่า สรุป เขาบอกว่าตอนนี้ที่ดินเป็นของเขาแล้วเพราะนั้นเขามีสิทธิ์ และเขาก็ได้รื้อสิ่งก่อสร้างในที่ดินของผมออกไปเป็นบางส่วนแล้วก็ก่อสร้างเพิ่มเติมมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยครับ
ที่ดินตรงนั้นเป็นอะไรเป็นตลาดหรือเป็นที่ดินว่าง
ที่ดินแปลงนี้อยู่ติดกับโรงพยาบาลอำเภอกบินทร์บุรีครับเป็นที่ดินที่มีอาคารมีโกดังหลังใหญ่ มี ป้ายบริษัทที่ใหญ่ที่สุดในอำเภอติดอยู่ตรงนี้ครับ
อ๋อที่ดินก็คือมีสิ่งก่อสร้างอะไรเงี้ย
มีโกดังหลังใหญ่เลยครับ
แล้วเขาก็อะไรครับเขามารื้อมา
เขามารื้อตัวบ้านออกไปส่วนหนึ่งแล้วก็มาก่อสร้างเพิ่มเติม
เมื่อปีอะไรครับ
เมื่อปีสองห้า ห้า เจ็ดครับ
อ๋อปีห้าเจ็ด
ครับ
คือเขาเขาใช้บัตรประชาชนเราไปโอนที่ดินก็คือปีห้าเจ็ดแล้วก็เขา
เอ่อบัตรประชาชนโอนที่ดินไปตั้งแต่ปีห้าหกครับ
ห้าหก
วันที่ยี่สิบสี่พฤษภาคมสองห้าห้าหก แต่วันที่โอนเนี่ยบัตรประชาชนผมหมดอายุไปตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดธันวาคมสองห้า ห้า ห้าสี่
เจ็ด
เอาเขามาโอนห้าห้าเขาโอนปีห้าห้า
ปีห้าห้า
โอนโอนปีห้าห้าวันที่ยี่สิบสี่พฤษภาคมปีห้าห้าแต่บัตรประชาชนของผมเนี่ยหมดอายุไปตั้งแต่วันที่
สิบเจ็ดธันวา
สิบเจ็ดธันวาคมสองห้าห้าสี่
ห้าสี่อ๋อแต่โดนปลอมปีห้าห้า
ครับ ครับ
ครับ
และปลอมลายเซ็นผมไปด้วยครับ
ตอนนี้เรื่องอยู่ในคดีอยู่ในอะไรนะอยู่ในศาลอะไร
ในคดี
คดี
อาญาเนี่ยคดีหมดอายุความไปแล้วครับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.กบินทร์บุรีเนี่ยปล่อยให้คดีหมดอายุความไปแล้วในคดีอาญานะครับ
อายุความ เออ
ส่วนคดีแพ่งเนี่ย ตอนนี้ฟ้องร้องกันอยู่ที่ ศาลจังหวัดกบินทร์บุรีโดยผมเป็นโจทก์ฟ้องเอ่อจำเลยที่หนึ่งเป็นพระอยู่ตอนนี้บวชเป็นพระอยู่ซึ่งเป็นอดีตผู้จัดการธนาคารจำเลยที่สองเป็นเจ้าของบริษัทจานดาวเทียมยักษ์ใหญ่ของประเทศไทยครับ
ได้ได้อ่าคดีนี้อยู่
จำจำเลยที่สามก็คือเจ้าหน้าที่ที่ดิน สามท่านครับ คดีนี้อยู่ในชั้นพิจารณาคดีของศาลครับ
อ่า อ่าได้อันนี้คือคือนี่แล้วเดี๋ยวผมถามเรื่องนี้ไอ้โดนติดคุกฟรีนี่เรื่องอะไร
ติด
เช็คเด้งใช่ไหม
คุกฟรีก็คือเช็คเด้งซึ่งเกี่ยวพันกับเรื่องนี้ครับ
เรื่องอ๋อ
ติดไปแปดเดือนเหรอคะ
แปดเดือนครับ
ก็คือเหมือนมันเหมือนมันเกิดเรื่องอะไรนะโอนที่ดินก่อน
โอนโอนที่ดินก่อนครับ
มีเรื่องนั้นก่อน แล้วก็มันก็เริ่มมีปัญหาคู่กรณีมาเรื่อยๆแล้วก็แล้วก็โดนเช็คเด้ง
ใช่ครับ ใช่ครับ
เมื่อปีอะไรครับ
ปี
ห้าปีที่แล้วเหรอ
ตั้งตั้งแต่ปีสองห้า ห้าหกครับ
ไอ้นี่ปีอะไรห้าห้า
ปีนี้หกห้า
สี่หกห้าก็ปีหกศูนย์เหรอ
หกห้า
ห้าเก้า
ผมว่าโดนจำคุกตั้งแต่ปีห้าเก้าถึงหกศูนย์นะครับ
อ๋อจำคุก อ๋อช่วงห้าเก้าถึงหกศูนย์อ๋อก็เหมือน
อยู่ในเรือนจำเลย
ครับ
อยู่ในเรือนจำเป็นเวลาแปดเดือน
ครับผม
แล้วถ้าสมมติได้ได้มีการติดต่อกลับไปกับคนที่กระทำนะคะ ได้มีการติดต่อไปไหมหรือเขาติดต่อมาไหม
ก็มาเจอกันตอนวันที่ขึ้นศาลเนี่ยครับ
อ๋อ
ครั้งแรกเนี่ยวัน
เขาเขาพูดเสนอไกล่เกลี่ยอะไรบ้างไหมคะ
ไม่ไม่ไม่เขา
สู้คดีกันอยู่
สู้คดีกันอยู่ครับ
อยู่ระหว่างสู้คดีแต่ว่ามันวันนี้
ครับ
มาศูนย์บริการร่วมกระทรวงยุติธรรมเพื่อขอให้
เพื่อ พิจารณาคดีนี้ใหม่
พิจารณารื้อฟื้นคดีใหม่ที่คุณไปติดคุกฟรีแปด
อีกครั้ง ครับ
ติดคุกเป็นเวลาแปดเดือน
ครับ
คดีนั้น
ก็คือรื้อฟื้นคดีเช็คเด้งใช่ไหมหรือคดีโอนเงิน
ใช่ครับ คดีเช็คเด้งครับ
คดีที่ถูกถูกถูกตัดสินว่าผิดสองศาลเลยใช่ไหมศาลชั้นต้นและศาลอุทธรณ์
ใช่ครับ
ว่ามีความผิดแล้วก็ติดคุกไปเป็นเวลาแปดเดือน
อ๋อ
ครับ
วันนี้เลยมาร้อง
ต้นอุทธรณ์
ครับ
ศูนย์บริการกระทรวงยุติธรรมให้รื้อ
ตัดสินแปดปีก็มาเหมือนจะสู้ อะไรนะฎีกา
ให้รื้อคดีเออ
อ่าครับศาลไม่ให้ฎีกาครับเพราะว่ามันเป็นคดีที่โทษไม่เยอะเดี๋ยวให้เอาหลักฐาน
ซึ่งเมื่อกี้ ซึ่งเราจะต้องไปรวบรวมเอามาเพิ่มให้ในภายหลัง
มาเพิ่มเติมครับ ครับ
ภายในหกสิบวัน
ต่อไป
ภายในระยะเวลาหกสิบวันครับ
โอเค
ซึ่งผมถามเนี่ยก็คือไอ้เช็คเด้งเนี้ยเขาโกงโกงโกงเสี่ยหมูไง
คือผมกับเขาเนี่ยไม่รู้จักกันมาก่อนเลยตลอดชีวิตเนี่ย
อ่าไอ้สามสามสามคนนี้ใช่สามรายนี้ใช่ไหมเจ้าหน้าที่
ครับสามรายเนี่ยครับ
อดีตเจ้าหน้าที่แบงก์แล้วก็อะไรอะไรผลอะไรวัสดุ
อดีตเจ้าหน้าที่แบงค์เอ่อแล้วก็ภรรยาเจ้าของรับรับวัสดุก่อสร้างรายใหญ่ของจังหวัดปราจีนบุรี
อ่า
แล้วก็ลูกสาวเขาแล้วก็ส่วนทนาย
อ่าอ่าแล้วยังไง ไอ้คดีเช็คเด้งอะไรเงี้ยที่ที่โดน
ก็คือเขาเอาเช็คของผมเนี่ยไปลงกรอกจำนวนเงินมาสิบห้าล้านบาท
อ๋อก็เหมือนมันมีชื่ออยู่แล้ว
มี ผมเซ็นชื่อทิ้งไว้
ก็เหมือนแค่ใส่ตัวตัวเลข
เขาก็ไปกรอกตัวเลขใส่แล้วไปกรอกวันที่
อ่า
อ่า แล้วเขาก็ไป ไปเหมือนกับไป ไปจ้างธนาคาร ให้ มาให้การเป็นพยานให้เขาว่า ผมไปเบิกเช็คไอ้ทางเขาไปเบิกเช็คในวันครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองครั้งที่สามเนี่ยมาจำนวนครั้งที่หนึ่งเนี่ยคือสองล้านบาทครั้งที่สองก็คือสิบล้านบาทครั้งที่สามก็คือสามล้านบาทสามครั้งเนี่ย ก็คือสร้างเรื่องโดย ให้ธนาคารมาเป็นพยานให้ธนาคารมาเป็นพยานนะ ว่าเขาไปเบิกเงินจริงในวันนี้วันนี้วันนี้สามครั้งเนี่ย แล้วเขาอ้างว่าเขานำเงินสดมาให้ผมที่ธนาคาร กสิกรไทยสาขากบินทร์บุรีในวันนี้วันที่หนึ่งวันที่สองวันที่สามเงินสดทุกครั้ง อ่าทั้งๆที่ผมกับเขา ไม่รู้จักกันมาก่อนแล้วก็ไม่เคยเห็นหน้ากันถึงทุกวันนี้ก็ยังไม่เคยเห็นหน้ากันเลย
ไม่รู้จัก เข้าใจแล้วเรื่องเรื่องเช็คเด้ง
และคู่กรณีก็ไม่เคยมาศาลด้วย
ก็เหมือนคู่กรณีนี้สามรายก็เหมือนไปร่วมกับธนาคารอะไรอย่างนี้ ไปร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ธนาคาร
ก็ อดีตอดีตเจ้าหน้าที่ธนาคารครับ
อ่าอดีตเจ้าหน้าที่ธนาคารอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกลั่นแกล้งทำให้เราโดนคดีเช็คเด้งกันเนี่ยภาพรวมประมาณนี้
ครับประมาณนี้ครับ
อ๋อเข้าใจแล้ว โอเคครับ
ขอบคุณนะคะเสี่ยหมู
ครับ ขอบคุณครับ
อ๋อเหมือนมันพันพันมาตั้งแต่เรื่องที่ดินอะไรมาเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
สวัสดีครับ ใช่ครับ